สวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมอาจารย์ มื้อนี้ก็พาพี่น้องพาอาจารย์หลายๆ ท่านมาออกหมายแล้วครับผม มาตอนเช้านะครับผม หลังจากที่เป็นบรรยากาศที่เฮาบ่ได้เคยพบเคยพ้อมาโดนแล้วนะครับผม ออกหมายตอนเช้านะครับ มื้อนี้ก็มากับอาจารย์เตี้ยแล้วครับผม อาจารย์เตี้ยเอาทีเด็ดตัวใดมามื้อนี้
ฟ้าประทานครับ
โอ้ย ฟ้าประทาน ส่วนผมก็มากับเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งแหละครับผมอาจารย์ มา ถือมา เดี๋ยวพาไปลุ้นนำกันนะครับผม นกป่าขันหลายๆ ครับผมอาจารย์ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะมาสู้มาเถียงบ่ นี่อาจารย์เตี้ยเพิ่นมาเห็นนกมันตีตะไลอยู่ต้นนี้เพิ่นว่านะครับเมื่อวาน เฮาก็เลยจะมาลองมาตามมึงครับ โอ้ นกตูมยืนโจโคอยู่เทิงอันแท้ กำลังย่างลง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับผม หมายก็จะเป็นบ้านกับผมเองแหละครับผม บ้านคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวยนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ โอ้ บ่ได้มีโมเมนต์แบบนี้โดนแล้วนะครับ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ไปตอนกลางแดดจ้าๆ นะครับ มื้อนี้นอนบ่หลับเบิดคืนนะครับ อาจารย์เตี้ยบอกให้ฟัง นกตีตะไลไล่กันแซวเพิ่นว่า เราก็เลยตื่นแต่เช้าครับ มาแต่ดึกเลย ว่าสิเป็นตาได้กำขาบ่น้อ อาจารย์เตี้ย หมายเด็ดของอาจารย์เตี้ยนะครับ คันแท้ก็แปลนดีตัวนะ เหมาะสำหรับการใส่นกอยู่ เพราะว่าเฮาสายขี้คร้าน ขี้คร้านถากนะครับ ขี้คร้านถากลาน นี่ ไผคือมาตัดหญ้าแจ๊ดแจ๊ดอยู่ฝั่งทางนั้น ว่าแต่เฮามาแต่เช้า เขาแฮ่งมาแต่เช้ากว่าเฮาตัวนี้ แบบใดนี่ โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดบ่ครับ เอาเบิ่งกันยาวๆ ไว้เลยบัดนี้ ใส่เทียมแถวนี้บ่เฮา เอาตัวหนึ่งใส่แถวนี้ ตัวหนึ่งใส่พุ้นเนาะ เอานกฝึกมานำนะครับผม เจ้าฟ้าประทานนะครับ เป็นลูกชายของเจ้าหอมรวมนะครับ เจ้าฟ้าประทาน มากับเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งนะครับ เอานี้เอาตัวหนึ่ง เราจะเอานี่นะครับผมตัวหนึ่ง ต้นเทียมนี่ครับ เอาฟ้าประทานใส่นี่ก็ได้ เอาฟ้าเป็นหนึ่งมาใส่พุ่น โอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวจะมารอลุ้นนำกันนะครับ ตอนนี้มีนกเขารวมเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งนะครับผมอาจารย์ นะครับ ในพุ่มๆนะ ในพุ่มนะครับ เจ้าฟ้าเป็นหนึ่งก็อยู่ในคันแทข้างล่างนะครับผม นกป่าในพุ่ม แต่ว่าผมก็เหลียวบ่เห็นว่ามันอยู่หม่องใดนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนะครับผม ลุ้นๆไปนำกันนะครับผมอาจารย์ มันนกลงนะบ่อาจารย์ ผมก็บ่ได้แนมเบิ่งนะครับ มีแต่เสียงเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งคู่นะครับ เอา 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 นกลงหาเจ้าฟ้าประทาน โอ้ย ลงสองตัวเลยครับ เอา นกกระจิบ ฮะ ได้แล้ว ฟ้าประทานคือบ่คู่แล้วมั้ง นกลงหาเจ้าฟ้าประทานนะครับ คือบ่คู่ใส่เขาล่ะ นกป่าก็บ่คู่ นกต่อก็บ่คู่แล้ว งึดหลาย ใช่ล่ะ คือบ่ขึ้นมา ฟ้าเป็นหนึ่ง คู่อยู่กากๆ เอา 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 โอ้ย บินข้ามหัวเจ้าฟ้าเป็นหนึ่ง ลงกันหน้า นกป่าตกลงกันหน้าครับ เอา ลงทั้งสองต่อนะครับผม แต่ว่าลงไกลนะครับ มันสิขึ้นบ่ เดี๋ยวเราลุ้นนำกันนะครับผมอาจารย์ ตัวเก่าลงบ่สู้นะครับผมอาจารย์ มีตัวใหม่ตีตะไลเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวเถอะครับ แต่ว่าตัวเก่าลงไปแล้วมันบ่สู้ครับ ของตัวไม้มันจะเป็นจั่งใดครับ จะร่วงหรือบ่ร่วงนะครับผมอาจารย์ ลุ้นๆ นำกันนะครับผม สรุปก็คือแห้วนะครับผม หมายนี่บ่ยอมขึ้นมาตีนกนะครับ ลงมาอยู่นะครับ บ่ได้พอโต ลงทั้งสองโตนะครับ แต่ฟ้าประทานนกก็ลงคือกัน ฟ้าเป็นหนึ่งนกก็ลงคือกันนะครับ แต่บ่ได้พอโต งึดหลาย ลงมาบ่สู้นะครับผมอาจารย์ โอ้ ว่าจะได้กำขาอยู่ เดี๋ยวลงมามันมาอยู่หั่น คันลงมานี่ก็เจ็ดอากหลากนี่ โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายแล้วครับผม ไป ขออนุญาตเก็บนกครับผม เดี๋ยวผมอาจารย์เราก็ได้เดินทางมาฮอดอีกหมายแล้วนะครับผม ทำเอาอาจารย์แหวมานำ เพชรศรีนิลเพิ่นอยู่พุ้นนะครับ ส่วนเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งเราจะใส่นี่นะครับ ฮ่มบ่ล่ะ เป็นตาตากแดดบ่ล่ะ โอ้ นกป่าคู่กากๆ นะครับ ฟังทางพุ้น ไม่แว่ฝ่าวขนาดเลย ได้ยินเสียงนกป่า สาขี้ดินทวนๆ นะครับ เอา เจ้าฟ้าเป็นหนึ่งจะเอานี่นะครับ เพราะหาฮ่มยากครับผม ต้นไม้มันก็หลายดอก แต่ว่าหักบ่มีฮ่มนะครับ โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกนะครับผม เอานี่แหละครับ นี่นกป่าบินเข้ามารวมนี่นะครับ บ่เถียงจักคำ เขานี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่เทิงหัวนี่นะครับ บินเข้ามาหักบ่เถียงครับ แล้วก็จะย้ายหมายแหละครับผม เก็บนกแป๊บหนึ่งครับผม ย้ายหมายครับ ย้ายหมาย นกป่าลงกับเพชรศรีนิลของพญาแว่นะครับผม นี่ก่อน นี่นะครับ เจ้าเพชรศรีนิลอยู่เหง้าไม้นะครับผม สองต้น ต้นขวามือนะครับ โอ้ นกป่าคู่อยู่ นกป่าลงงาหน้านะครับ ลงตีนกระแท เบิ่งแล้วมันจะขึ้นมาบ่ บ่วงสองหัวบ่ติ
เออ
เอาเบิ่ง ขึ้นมามันโดนแล้วนะ
กันดิ เขาต้องเป็นใหม่แล้ว
ใช่ละ คืออยากขึ้นมาแท้ มันบ่มีจังหวะลงเว้ย ใส่ไว้เหง้าไม้คักพุโล
เออ อายุปีเก้าขึ้น เนี่ยมาลงใหม่
นกฝึกเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ นี่นกฝึกอยู่ลานขาวๆ นางดำปื้อๆ อยู่ เกือบมันกระบาลแยกมัน เกือบมันนกป่าลงใส่ ถ้าอยู่มันกลับคืนครับ เอา คืออยากขึ้นมาแท้ เรียนเถอะแล้ว
คู่ฝากเลย
กูเรียนเถอะแล้ว
สนใจเขาคือที่นั่น เออ
เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนะครับผมอาจารย์
ของแท้ของแท้
ให้มันขึ้นมาก่อน ม้วนขึ้นมาแล้ว เนี่ย โอ้ยบ่เห็นมัน
เห็นบ่
บ่มีหม่องส่อง บ่มีหม่องส่อง ครับผมอาจารย์ ลงหากันเป็นชั่วโมงเดียวนะครับผม ยังก็บ่ถึกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง ว่าเพิ่นแหวะเพิ่นใส่บ่วงแบบใดนะครับคือสิบ่ถึกนก เพิ่นเอาใส่ฮอดสองหัว แต่นกป่าก็ยังบ่ทันหนีเลยครับ นกป่าอยู่ตีนกระแทกข้างหลัง คู่ใส่กันอยู่ประมาณ100เที่ยวครับ บ่ถึก ตัวนี้ลูกนก นกใหม่เพิ่นที่นกฝึกเพิ่น ขันดีอยู่ แต่นกป่ามาเศร้า ย้าน
ปล่อยสิ
คือ นะครับ นี่มันหนีหรือบ่
อืม
นกตัวคือนอนเฉย
ไปเลย
เอ้าเดี๋ยวบินไปแล้ว อยู่ข้างกันแท้ นี่ข้างกันแท้
โอ้มันมีหมองมันดิ
บ่วงยังสิยังหยองยังแหยงเนี่ย บ่หูดพ่อหลัง
ลอยองค์ลง
บ่ พี่อยู่ ข้างล่างข้างแท้ บ่ยอมขึ้นมาเลย อู้บ่วงยังสิหยองเนี่ยนี่ เป็นน้ำแนวเก็บเจ้าเก็บบ่เป็นเนาะ
มันคือมาหาสวยกัน
พี่เอามันย่างขึ้นมาฮอดพี่ มันก็เต้นดงลงพุ่น
มันเขาบ่มาหา
แห้วนะครับพ่อยีเว เป็นชั่วโมงครับอัดกันนี่เป็นชั่วโมง บ่ยอมขึ้นมาตีเลย อยู่ข้างล่างพี่ บ่ โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวย้ายไม้ครับผม ครับผม มาไม้นี่ก็ไม้ที่88นะครับ เจ้าเพชรศรีนินจัดริวตันนะครับ ริวตันเสียงไงครับ โอ้ คันแท้คือหกว่ามันดงสางคือมัน ไปชมตัวเฉลยนะครับผม จารย์เวีย ใส่ขึ้นมาได้บ่ถือเท่าให้จารย์เตี้ยใส่ให้ครับ นกลงมาบ่ถึงนาทีเรียบร้อยเลย พญแว่ใส่นกลงมาเป็นชั่วโมงบ่ถือครับ ลักนี่เพิ่นให้จารย์เตี้ยใส่ให้ โดนเขาย่อยลงมา เรียบร้อยเลย หลิวตันเสียงใหญ่นะครับ
ลงไป
เลี้ยวมาบ่เห็นบังตามัน สวยๆ ครับผม ลายงามตัวละ หมึกมันเข้มดีเนาะ หลิวตันครับ เสียงใหญ่ครับ
โอ้ย ใส่สิ่ง
เสียงกลางไปใหญ่เลยแหละ
ขึ้นแบบห่างมาเที่ยวข้างไม่ถึง
หลิวตัน หลิวตัน นี่ครับ ลงมาจากต้นนี้นะครับ
โอ้ มัน
ตีตะไลทัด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 เข้ามา
นกเลยเนาะ
ดึงกันอยู่ประมาณ 5 นาทีครับ หลวงเลย เบิ่งอยู่บ่ละวิธีเขาใส่นะ
โอ้ย ใส่แบบห่างนี่มันใส่ เข้ามาใส่ที่กัน เขาเหยียบเลยว่ะ โอ้ ใส่ห่างอยู่
คือคักเนาะ
ใส่ห่าง
สุดยอดครับ เฉลยสวยๆ นะครับผม หลิวตัน เสียงกลางไปใหญ่เลยแหละครับ
โอ้ มีคนบัวยังหาเลย
คนบัวเต็มเอเลว ตีตะไลยำหมูดีหลายเป็นจังได๋บัด สุดยอดครับผม เดี๋ยวย้ายไม้ครับผมอาจารย์ ย้ายไม้ ย้ายไม้
โอ้
หมานแล้ว รอดแห้วแล้วมื้อนี้
จารย์เตี้ยใส่เสาสิได้อีก ข้าให้ไปเหยียบคู่เป็นชั่วโมง
ไม้นี่มีนกป่ามาเข้ารวมเจ้าเพชรสีนิลอีกแล้วนะครับ นกป่าอยู่เทิงนี้นะครับ อยู่ต้นดู่ใหญ่นะครับ เจ้าเพชรสีนิลอยู่แถวๆ กกกล้วยนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ดึงกันอย่างหนัก เดี๋ยวตะลุนนำ <coughs> กันนะครับผมอาจารย์ ตอนนี้นกป่าใหญ่ต้นลงมาแล้วนะครับ ใหญ่มาจากกกดู่มาอยู่ต้นหน่อยๆ นี่นะครับ
ทม
นะครับ
ลงเลย ลงแล้ว
อึ๊บ
เรียบร้อย
ลงแล้วครับ ลงแล้ว ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว
เฮ้ย ผู้เตี้ยแท้เว้ย ใส่ส้มสิ
ล่วงนะครับ ล่วงแล้ว อัดกันอย่างหนักแล้ว ตัวนี้พญแว่ใส่บ่วงเองนะครับผม ถ้าเบิ่งฝีมือเพิ่นครับ อัดกันอย่างหนักครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เพชรศรีนิล เพชรศรีนิลจัดอีกแล้วครับ เพชรศรีนิลจัดให้อีกแล้วนะครับ เป็นนกต่อของอาจารย์แหวนะครับผม กับนกเก่าผมนะครับ ผมแบ่งให้เพื่อนไปนะครับ เจ้าเพชรศรีนิล โอ้ นกลงหา อ้าว หลุด โอ้ หลุด หลุด เด้อ เจ้าของบนห้องกล้วยเว้ยนะครับผม ฮะ เด้อ บินขึ้นมาอยู่นี่ ใส่บ่วงบ่มีฝีมือแท้ เกือบได้ครับผมอาจารย์ โอ้ อีหยังหึ มันบินแผลบแผลบขึ้นมันอยู่นี่นี่ ตีนะบ่เบิ่งไปหยังบ่วงพี่ อีหยังวะ โอ้ย บ่หมานทออาจารย์เตี้ยเลยเจ้า
หลุดบ่
หลุด
โอ้ มันแป๊บแป๊บแป๊บบ่ว่าโอ้
แม่น มันถืกตัวนี้ โดดขึ้นมันหมุนติ้วๆ ติ้วๆ ลงมานี่ หัวเสร็จแล้วอะ โอ้
โอ้ย โอ้ย
เตี้ย เอาลกขนหน้าแข้งมาให้เราเนี่ยเตี้ย
โอ้ย
ลกขนหน้าแข้งมาให้เราเนี่ย ใส่บ่วงคือบ่หมานแท้ โอ้ย แทนที่สิได้สามตัวเลยนี่
เปลี่ยนขึ้นมาอยู่
คือเพิ่นเก็บคืนก็จักเนี่ยได้หยองหอกหยอกอยู่
หยองขะแยะขะแยะอยู่
เออ หน้าคนบ่หมานนะครับ ตัวนั้นคันบ่บักเตี้ยใส่ให้ก็เลยสิบ่ได้ตัวนั้นก็ได้ โอ้
นกมันคนบ่มัน มันใส่ซุปเดียวคืนนี่เลย ตัวนึงเพิ่นตุ่มเสียจ่อย
เงือดหลาย มันโดดขึ้นมันหมุนติ้วๆ ได้เด้นกนั่น
บ่
มันก็มาตกปอกลงนี่บัดนี้
ยังวะ
ตกอันลงข้างกับอันให้อันคู่มันฟังทาง งึดหลาย
หลาย
เก็บเก็บเก็บแบบนี้ เกือบหมานครับหลักนี่ ครับผมอาจารย์ เขาก็จะโง่โค้งนอกกันแล้วเป็นตาวเมื่อหรอกนะครับผม จะไปทำการทำงานแล้วนะครับ ก็ไอ้ ฝากพี่น้อง กดแชร์กดติดตามให้เฮานี่เลยครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม ก็ได้แต้มเดียวตั้งแต่พญแว่แล้วครับพญแว่ นกลงสามตัวได้ตัวเดียวนะครับ สำหรับนกฝึกหรือว่าจะเป็นนกต่อนะครับผม เฮาก็ยังมีแบ่งคือเก่าแหละครับผมอาจารย์ กระโทกกิ่งกลางกระเล็บแก็บกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นคลื่นคมๆมันๆนะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม เฮาก็จะทิมท้ายกันไปด้วย คลิปของเจ้าไหมไทยแหละครับผม เดี๋ยวจะเอา อาจารย์เพิ่น เม่นมาเมื่อคืนเพิ่นจะเขียนคลิปนะครับผม ของเจ้าไหมไทยเดี๋ยวเราจะเอาคลิปเจ้าไหมไทยลงให้เบิ่งนะครับผม แต่ก็บ่แม่นคลิปติดเฉลยหรอกครับ คลิปดึงนกธรรมดาแหละครับผม โอเคครับผมพี่น้องสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิขอลาพี่ลาน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจเตี้ย เบิ่งหน้าคนเกือบหมานอีกนะครับผมสามนกลงสามตัวเลยตัวเดียวอู้พะเว
เออ
โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปของเจ้าไหมไทยกันได้เลยนะครับผม เอาลูกเอา ไหมไทยจัดเข้าไป